ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้บ่มีประโยชน์เอามานักเหี้ยเสือตัน
ผมเป็นพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องครับผม ครับวันนี้มาพอกันแต่เช้าๆพี่น้องครับผม ครับ ตีหากลัว
เอาบ่ใบ
จากหกโมง ก็จะแจ้งแล้ว ครับวันนี้มายามยามม่องครับ มายามดังยามม่อง ครับ นี่ข้างหลังผมนี่คือเป็น ทางไปบันทเยี่ยมนะพี่น้องครับผม เบิ้งครับพี่น้องครับผม
เอาบ่ใบ
บอครับท่านเดี๋ยวยามแล้วก็ยังเอา อันนี้เป็นถนนเป็นพนังครับ จากบ้านน้องข่า ย่าวไปพุ่นแล้วพี่น้อง หอดทางบันทเยี่ยมนะครับอันนี้ตรงตรงนี้เป็นไฮนาครับพี่น้องครับผม ตรงนี้เป็นไฮนาแล้วแต่ว่าน้ำท่วมหมดแล้วครับ
นี่อิหยังตุกตุกตักตักอยู่วะ โอ้ยอุ้ยน้ำขึ้นเด้อหนึ่งว่านใบหญ้ามันเฮ็ดหลายกว่านี้
น้ำขึ้นบ่ แสดงว่าน้ำขึ้นอีก ครับสถานการณ์น้ำท่วมพี่น้องครับผมตอนนี้ ท่วมไปหมดแล้วต้นบกฮุ้งเว้ย ต้นบกฮุ้งบ่แม่นน้อยๆต้นครับพี่น้องครับผม ต้นบกฮุ้งต้นกล้วย จมน้ำ รู้สึกว่า บ่ยากหรอกครับต้นบกฮุ้งตายหมดแล้ว
โอ้ปลาสลิดไว้
เพิ่นยามดังครับ
เฮ้ย
ปลาย่างนั่น
สลิดไง
ปลาสลิดใหญ่ติ พี่น้องครับผม ดังเจ็ดเส้นเจ้าถืออยู่นี่
เจ็บเส้น
ดังเจ็ดเส้น
เจ็บมือ
ครับเบิ่งเพิ่นปลดครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งไกลๆว่าได้พี่น้องครับเพราะไปนั่งเหี้ยข้างเดียวกันบ่ได้มันสิเดียง ก็เลยนั่งคนละฝั่งข้างคือมานั่งเอาหัวเหี้ยให้เพิ่นซื่อๆผมพายเหี้ยบ่เป็นล่ะพี่น้อง
เออนั่งหัวเหี้ยฉัน
พยายามบ่พยายามบ่ถึกน้ำ อันนี้เป็นเขาด้วยนี่ เห็นบ่ เข่าตายอยู่ข้างล่างข้างล่างนี่เป็นเข่าด้วยครับนี่ ข้างล่างนี่เป็นเข่า แล้วคุณพ่อคุณดามดัง ได้หมานบ่ครับ
งานครับ
แล้วครับคุณยามดังขึ้นกันนะคุณ จังสีใส่ใส่เบกเพียกเดี๋ยวเบิ่ง
ฮะ
เขาก็พอตัวเดียวนี่ครับ ครับได้แล้วครับตัวหนึ่ง ครับปลาสลิดครับปลาสลิด ปลาสลิดไม่ไม่ใช่ ปลาปลาสลิดไม่มีบ่อ ลุงที่เราใส่ได้ใส่หลายบ่นี่
ไหน
นี่ครับวิธีการจำดัง
หลัก อ้าวสิ ใส่ขังบ่อยไง
เพิ่นสิดึงไปจังซี่ล่ะเหี้ยบ่ได้บ่ได้พายาก โอ้ปลานี่มึงนี่บ่อปลาเด้ครับนี่เห็นบ่ เป็นบ่อปลาเป็นหลุมปลานี่ปลาออกกินนี่หมดเลยนี่เหี้ย ครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับผมนี่แหละครับผลกระทบ น้ำท่วม น้ำท่วมเฮ็ด ให้เขาเสียหายหมดนี่เป็นหน้าเขาเขากำลังงาม เขากำลังถอกออกห่วงนี่ โอ้ คือหยม คือนั่งหยมยังสั่นเดิน ดึงมันถือทางยังดังติงดูเท
โอ้ย เฮียมันก็เวียงไปจั่งใดล่ะ
มันก็ไปตามกระแสน้ำเลยเฮีย
โอ้ยเฮียกินดางครับดึงเห็นไหม
ใส่
ดังพวกพวกขึ้นเนี่ย
มันช่วงล่าง มันยังดอก มันกวด
มันเป็นหยังจังไดมันบ่ไปนั่นแหล้ว
เจ้าก็ดึงเฮียไป แนวไพ่บ่มี ถ้าบอกหอยก็มี อันนี้ที่ว่าจุ่มไว้
ที่ข่อยจุ่มไว้แล้วไปตัด
โอ้ ถือไปยังคือจุ่มไว้อย่างสั่น
ปลาดุกใหญ่
สี่เส้นหาจะทางไหนสี่สี่เส้นหา
พูนอยู่ข้างสวนปลัด
ท่วมไปหมดเลยครับพี่น้องนี่นี่บ้านดิน บ้านดินลุงที่
ตื่นเต้นเลยไม่ปลาสลิดตัวเดียวมั้งยายมัน จะได้บ่ทางขึ้น
มันพูดได้พูดได้กันทั้งหมดไฟเงี้ยคน
ให้สุก
พอสุกตี นี่พอหมานครับ พอหมานหมานสมซื่อครับ
โอ้
นี่ครับตัวนี้พอคุณเจ้าเพิ่นก็ ตีละครั้งแล้วครับพี่น้องตีละครั้งแล้วเอาก็เขาก็มาแต่เช้า
โอ้ เนี่ย
มายามแต่เช้า ขี้เหี้ยหลายเถิน อู้น้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างเลยครับพี่น้อง
ปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่น
ไปยังนี่
จับจับจับ
ถือแล้วครับพี่น้องถือแล้วไปยังก่อน
ปลานิ่น
โอ้ปลานิ่นครับ ถือแล้วพี่น้องครับตัวที่สองแต้มที่สองครับปลานิ่น
อยู่บนเออ เออ
ปลานิ่นนี่ปากดีเด้
เออ มีแต่ของน้ำแถวมันเนี่ย
นี่ นี่ครับการหาอยู่หากินนะพี่น้องครับผม น้ำท่วม เขา บ่ได้เกี่ยวกะ หาใส่ม่องใส่ดังจังซี่ล่ะ ยามยามใดเนี่ยยามเช้ายามแลงติ ยามเช้ายามเย็นครับพี่น้อง ข้างหน้านี่เป็นห้วย นะครับพี่น้องข้างหน้านี่เป็นห้วยนี่พี่น้องเป็นลำห้วย ยาวไปหอดปูนหอดทางมันนงหวายไปละเพราะว่า น้ำท่วมน้ำขาดทางบ้านสะดำสีขาดมา ครับน้ำก็ไหลลงมาน้ำห้วยเออขึ้นมาท่วมนี่ครับ นี่นะน้ำไปเอาไก่อีหลีครับเพราะว่า หมองน้ำขาดนี่ขาดแห้งขาดใหญ่ขาดกว้าง มันท่วมขึ้นไปหอดโพดวะ บ้านดินนี่ไหม
บ่บ่ถึง
บ่ถึงนี่เนาะแต่ว่าทางเขาทางออกนี่ท่วมหมด
เกียงพูดนะ
อืม ขนาดปลดได้เถอะเด้อ
ว้าย
อย่าว่าดึงขาดน้ำเถอะเว้ย
เหลือ
หดเอา หีดเอาหีดเอา เสียดายดัง ครับปลานิ่นครับตัวซ้ำนี่แหละพี่น้องปลานิ่นตัวพ่องาม
ด่างใหญ่กับตัวใหญ่
ดังใหญ่ตัวใหญ่ติ
โลละโลเคิงก็มี แต่ว่าสิบสี่เส้นนะ เคิงต่อเคิงของเฮา
เตี้ย
โอ้ยปวดโห
อันตอนนี้ลุงที่ยามที่ข้างผู้ใดยามมัน
ใส่
นี่
ของเฮาก็ต่างด่างสามเส้นหา
สามเส้นหนาก็ยังมีเอามากลางหมดต้นนี่
อืม ด่างสามปากหันแล้ว
แม่ม เอาได้ครับปลดบ่ได้แล้ว
ฮะ ปลานิ่นหน่อย
โอ้ย แต้มที่สองครับปลานิ่นหน่อยมาหันมาหันปลา สลิด ครับชมกันไปเรื่อยพี่น้องครับผมบรรยากาศคล้ายๆคืออยู่
ขาดหมดละมือกู
ที่ยังท้องทะเลล่ะพี่น้องครับผมพุ่น น้ำไป สุดลูกหูลูกตาเลยพูน แต่ก่อนน้ำท่วมนี่เขียวขจีมีแต่เขา อันนี้ขาวไปหมดครับ เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่นยามต่ออีก มันจะไล่เพียงสันล่ะ ยามเองเลยครับพี่น้อง ใส่เองยามเองปลดเอง คิดพอเปลี่ยนกันนั่ง มาเบิ่งกันสิพี่น้องครับผม อันนี้ก็แจ้งแล้วพี่น้องครับผม
ขาดเงิน กินแต่ของใหญ่เลย
นะครับยามไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผม ยามไปเรื่อยรุ่นไปเรื่อยครับ
แบบเห็น
โอ้ไปยังแล้วก็ยามนี่ครับ มีเฮีย เป็นผ้า หนะครับ มีเฮียเป็นผ้าหนะในการ สัญจรไปมา ในการหาอยู่หากินครับตรงนี้เฮียครับพี่น้องครับผม เอา ไปอีกไปอีก พายพายอ่อมพ่นนี่ครับพี่น้อง รถหินมันก็มาเรื่อยๆเต้นไหม
หืม
รถหินก็มาเรื่อยๆ รถหิน
มาเรื่อยๆแล้วเพื่อนนั้นเนี่ยจ้าโพดลงมาเลยสิบห้าเส้นสิบห้าเมตร
เมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยเขาเจ้าว่าเหลืออีกยี่สิบเมตร
เออเพื่อนเนี่ยจ้า
ก็เมื่อคืนก็เหลือสี่สิบห้าเมตรตัวใกล้แล้วต้น
เอานักยางถือใส่ เอ้าจำที่รักจัง เด้แม่ต่างมัน
เห็นไหม ใส่ อิหยัง
ตูมล้น
นี่แม่รักดังเจ้าว่ามันติ เอาเจ้ามันมันสิขวบได้นี่
ฮะ
มันงัดกับมันนี่
ฮะ
เอา
เลยไปของวันเสาร์คุณ
กูพร้อมแล้วครับมันบ่
ได้จักตัว
ปื๊ดบริเวณน้ำกว้างอีหลีเนาะ
แนวมันดังห้างโพด
ใส่ลุ
เขาเรือตะคองหน่อยแล้วเห็นปะ
ใส่ลุงที่กลางทางไหนลุงที่
ที่ฝากหวย
ปื๊ดฝั่งหัวไปทางนั้นพุ่นน่ะ
เอาเขากูจังสันติดังนั่น
ดังคนละอย่าง
เขามวนอะไรจังสันน่ะ
เออ ดังเพิ่น ลูกแลน
ลูกแลน
อืม ว่าแม่แลนนะ
ลูก
ดังเจ้าจักเส้นนี่
อันใด
น้ำเจ้าสามเส้นหาติ
หาปลาคอหน่อยเนา
เที่ยวหาถือปลาคอครับถือปลาคอน้อยครับ โอ้มันนี้เป็นถนนต้นเพียงเอวบ่ฮือถนนนี่ไหม
อันเด้อายแล้วลง
ปื้อเหลืองอยู่ต้นไหม ปลดไปเรื่อยครับพี่น้องครับผม นี่ตัวนี้ตะเกาเป็นถนนนี่ถนนยางมาห่วย
มึงเอาหลวดให้มัน ของไหลของไหลนี่นั่น ไว้เอาเฮ็ดจะของนั่น
เฮ็ดว่าเป็น
ของบ่ได้
เจ้าหัวเหี้ยว่าเป็นอยู่ หมุนหันหมุนหนีหัน
ลูกมันอยู่ไสเดินลูกแลน ลูกมันอยู่ไส
ปื๊ด ยังมีคนใส่ในหวยอยู่
ข้างสิเดิน
ดังสิบสี่
สิบสี่เส้น
เส้นอยู่นะ
ป๊าดเดี๋ยวปลาใหญ่เลยเต้นสิบสี่เส้น
แต่หลุ่นกิโลขึ้นเหรอ
โอ้นี่ไม่ไปเข็งหน่อยเอาปลดไปเข็งหน่อย <laughs> นี่มันได้หลายยัง
เอาบ่ได้ แห้งคว้างเอาได้ตัวซ้ำนี่ละตัวใหญ่เดี๋ยวเออจับมันหลุด ซ้ำนี่
อือตัว
พอดี
เลี้ยวไปสุดลูกหูลูกตาแล้วเนาะเพิ่นไหม
ใหญ่แล้วแห้ง
ครับนี่ครับบัน บันน้องข่าครับผมนี่ครับ เดี๋ยวไปดีเป็นบันน้องข่าน้ำท่วมหมดเลย เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่บ้านครับ น้ำให้หน้านี่ท่วมหมดแล้วครับ เบิ่งอยู่บรรยากาศยามเช้าๆจังซี่พี่น้อง นี่ลองปลดปลดปลาหน่อยมัน ด่างสามเส้นหา อืมมีเป็นถนนเป็นไรเป็นถนน แต่ถนนก็เพียงแอวเลยนี่ แล้วครับคุณพ่อเราปลดปลาใหญ่หั่น ถือสองตัวเลยด่างสิบสี่เส้น โอ้มันมันมัน
ถือบ่ผู้ทางผุน
ใส่ไปนำเสาไฟเลยเต้น
ถือบ่
โอ้โหเมาขึ้นครับเมาขึ้น ใส่ด่างสามเส้นหาครับผมกำลังปลดปลาหน่อยอยู่ ต่อไปจะเป็นสี่เส้นหา บ่หันเจ็ดเส้น มีหลายขนาด โอ้โอ้โอ้ เมาขึ้นวะ
เขาว่ารุ่นนี้ได้ปลากระแยงบ่เคยพอพอแต่ปลากระเดิด
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วดังสามเส้นหา
ได้ยังจักโตบ่
ปลานิ่นสองตัว
โตบักใหญ่เลย
ปลานิ่น
นั่นละ
บ่ปลา ได้สองตัว
เขาบ่ได้ด่างนั่นก็ได้ปลานิ่นตัวหนึ่งกับปลาสลิดตัวหนึ่ง
ไปทางนี้บัดนี้
ใหญ่กว่านี้อยู่ปลานิ่น
อุ้ยของเราก็ด่างตาบักใหญ่เนาะ
ใส่สี่เส้นหาเจ้าไปทางไหนอีก
อู้
อันนั้นบักใหญ่เลยบ่
นต้นข้าว
ตอนนั้นสิบสี่เส้นครับของเรา
ระวังแอวเด้อไอ้
ปื๊ดสิบสี่เส้น
คนเฮียบ่เก่งปานใดเด้
ครับ
ผุดพญายมันเราไปเมืองปลาใหญ่พญายมันตก
ต่อไปครับพี่น้องครับผมไปยามดางอีก ปากหนึ่งครับ
คล้องผุนก็ย่างได้ได้ไอ้สูงบ่ต่างกันดอกข้างริมห้วย
สี่เส้นหา
กลางบ่
ยามสี่เส้นหาครับพายเฮียครับพี่น้องครับผม
กอบด่างน้อยข่อยนั่นละโตบ่ได้ยาวหุ่นก็ต้นยูคากลับไปหาสวนสลัด
ครับ นี่ครับ บรรยากาศ
ผู้ถนนระดับก็ซ้ำกันนี่แหละ
พายว่าเปลี่ยนกับนางเฮียพายว่าเป็นนางเฮีย คือมันตัวปลาพอแล้วพอเล่าขึ้นมันหันไม่ตัวใหญ่เนาะมันติดอยู่
อุ้ยไปชมปลาใหญ่ไปชมปลาใหญ่
นี่ครับพี่น้องครับผม
ของปดแต่ปลากระเดิด
อืด
<laughs>
<laughs> เอามันก็ตามดังเนาะจะฟังดังหน่อยก็ปลดปลาหน่อย
เอ้าด่างน้อยได้บ่ห้าปลาใหญ่ตาบอดมันติดเนาะ
พอเล่าดังไง พุ่นพุ่นพอกำลังปลดปลาครับ อือมัน
แล้ว ถ้ากลางตัวใหญ่มันสิเอาปลาบ่ได้มันสิโดดเหี้ย
เตี้ย ปลดบ่เป็นบ่ตัวใหญ่ มีดตัวใหญ่เลยเพิ่นไหม
โอ
เพิ่น้
หุ่นแล้วกินแต่ของใหญ่
ปลา
มักของใหญ่
หมายของใหญ่
นี่มัน ปลาดัง
ปล่อยปลาหนองสงวนเจ้า
เออ
<laughs>
เลือได้จักโตเหรอสามโตสี่โตเหรอ
ดังสิบสี่เส้น มันเต็มคู่ติเห็นใส่คู่
เป็นเขาไอ้รุ่นนี้เขาว่าใส่ขู่เขาถุงปุ๋ยมาใส่จากเส้นเนี่ยมันเนี่ย
นะครับเอาไพ่มากำลังหอดคู่หวย ป้าอันนี้สิบหก
โอ้สิบหก
อืด จะทางไหนอีกนี่
ฮะ
ดังเจ้าจะทางไหนอีก
นี่
อย่าว่างูเถอะเว้ย
แม่นขอจับปาดข้อมึงว่านี่
มีงูเหลี่ยมบ่ถึกแหเออถึกดัง ป้าตัวใหญ่เลย
<laughs> ใหญ่สำหรับข่อยเนาะ
สำหรับผู้บ่เคยได้ก็ว่าไง
บอกถึงเรื่องใหญ่ก็พอแต่งูนี่ล่ะมันจะโตกำกับบ่หุ่มด่างน้อยๆนึงค่ะได
มาพี่น้องมาครับ มาชมบรรยากาศยามเช้าๆมายามดังยามม่องครับไปเอาไอ้ทะยุทะกินถ้าพี่น้องครับผมเขาว่าได้กินหรอพี่น้องครับเขาน้ำท่วมเบิด ครับมากินปลาเอา นี่ครับ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่ ประสบภัยน้ำท่วมนะพี่น้องครับผม สำหรับเมื่อคืนนี้ ชาวบ้านเพิ่นก็ได้ไป มัด มัดตะข่ายมัดกองตะข่ายเพื่อที่จะใส่หิน ให้แมคโครไปย้อนลง หม่องที่ น้ำขาดแล้วพี่น้องครับผมทางบ้านสะดำสีพุ่นละมันไปได้อยุติพายได้อยุติ
หืม
เจ้าพายได้ไปได้ไปได้อยุติ
ระวังห้างแตนนะเพิ่งหัว
มีห้างเตียนพร้อมมี นี่ครับหม่องนี้เป็นถนน เป็นถนนมาน้ำคู่ห้วยครับคู่ห้วย คู่ห้วยน้องยังคือเพื่อนเหรอน้องมึงโดนติ
น่ะ
บ่นี่มึงนี่มึงนี่ไหม
อันนี้หวยซื้อ
เป็นห้วย ครับบาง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 นั่นกับบางคนคนก็เป็นเป็นห้วยน้องบึงโดนครับแต่ว่าอยู่ พุ่นคำมองพุ่นเป็นนาไฟปูน นาไฟ รอยต่อระหว่างบ้านทะเยี่ยมแล้วก็บ้านน้องคาครับพี่น้องครับผมครับเฮากำลังจะไปนี่คือเสียนไปวัดป่า วัดป่าบ้านทะเยี่ยมน้องคาครับ อันนี้เป็นปลดแล้วครับพี่น้องปลดแล้วครับด่านสี่เส้นหา ถือปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่ไป นี่เป็นความภาคภูมิใจเป็นความพอใจที่ได้ครับ ครับขันพอใส่ก็บ่ได้เลยพี่น้องครับผม นี่พ่อได้ยามพ่อได้ปิ่งพ่อได้กี นี่เดี๋ยวยามไปเรื่อยๆเลยพี่น้องครับผม นี่คุณลุงที่ทางคุณบ่ คุณ
โอ้
ไม่หั่งเตียนพี่น้องครับผม หั่งเตียน นี่เตียนล่าม
ดึงเสียกดังไว้ได้โจ
ฮะ
ตำตึงตอดข้ออย่าได้ดึงเสียกดังไว้ให้มันเวียงลงไปหา แสดงว่าติดแต่ตอนค่ำนั่นนี่
อี พี่ไป เตียนไหมป้าตัวนั่นเลยอันตรายพี่น้องอันตราย
ตอดหัวมัน
ตัวเด้อขอพานได้เด้อครับ นี่ ตะกี้บางอย่างยางขี่รถขี่รถใหญ่มาเกี่ยวหญ้านะมึงนี่ขี่รถใหญ่มาเกี่ยวหญ้าได้เดี๋ยวนี้น้ำท่วมมากบ่ได้เลยพี่น้องอันนี้ปลายังนั่น ปลาขาวติ
ไปไข่
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเฮียไปแล้ว
ก็บอกว่าจับเพียกเรา
เกี่ยวบ่ได้แล้ว
ขาแบ่งน้ำออก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป
ถือปลานิ่นติ
เออ
ครับถึงแล้วพี่น้องครับถึงแล้ว
ฮะ ตัวบักใหญ่จะเห็นบ่เพีย
หลายตัวอยู่ครับตัวซ้ำปมือนี่ละ เอาจำนวนแข่งกันก็ได้หลายครับ
นับจำนวนโตจะสู่ข่อยบ่ได้ดอก
ทางนี้เอาลูกมันครับ เอาลูกปลา ลูกปลาพันปลา
<laughs> เอาเสียวไปทำพันเนาะ
เอา ไปเสร็จแล้วพี่น้องครับผม ภาพบรรยากาศ ยามมื้อเช้า การหาอยู่หากินของ ชาวลุ่มแม่น้ำซีครับพี่น้องครับผมครับ สิ่งที่บ่อยากให้เกิดมันก็เกิดพี่น้องครับภัยธรรมชาติ นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เป็น กำลังแรงใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อครับผม ขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้พ้นภัยพ้นทุกข์พ้นโศกครับผม
อู้มึงปลาตัวนั้นบ่อน
บ่อนปลาบ่อนอยู่กลางห้วยพุ่น
ตัวใหญ่แท้ตัวบักใหญ่ได้อมึงบุญมึงหัน
เตี้ย อ่ะไว้สนิทพี่น้องครับผมพอกันไหมครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวเฮาสิพาเราเลาะเบิ่ง อ่าผาต่างๆครับผมเดี๋ยว อ่าคลิปต่อไป เฮาสินำเสนอหยังเอาหยังมาให้พี่น้องเบิ่งก็ติดตามกันไปพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ครับผมครับสวัสดีครับ